สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ตอนนี้ข้างสนามกีฬาบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เป็นมื้อปิดฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว แสดงหลังเลขออกนี่ละ เดี๋ยวผมจะพาไปหาอาจารย์สายัณห์ครับ เคลียร์ทุกประเด็นคาใจ หลังจาก
อ้าว เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์ เป็นพ่อเจ้าบ่ เป็นพ่อเจ้าติ
บ่ครับผม
เสี่ยนนท์เป็นไผ
เสี่ยนนท์เป็นคนเลี้ยงเบียร์ผมครับ มื้อแลงแล้วก็เลี้ยงเบียร์ผมอีกครับ
จะพาพี่น้องมาเคลียร์ทุกประเด็นคาใจ หลังจากเมื่อคืนนี้ท่ามกลางรายการแมวล่าครับ ช่วงกำลังดุเด็ดเผ็ดมัน สร้างความหัวเราะ พี่น้องอยู่ใน YouTube 4,000 คน พี่น้องอยู่ใน Facebook อีก 8,000 คน 7,000 กว่าคน รวมแล้วเป็นหมื่นกว่าครับ กำลังสนุกไปกับอาจารย์สายัณห์ครับ และแล้ว
เสี่ยนนท์
ที่มีสายโทรเข้ามาแบบเป็นสายด่วน สายฟ้าผ่า สายฟ้าแลบ คือยัง
ผมบ่ได้มาเลยเมื่อคืน มีเหตุการณ์หยังเมื่อคืน ผมบ่จักนำเลย
เอาแม่นบ่ครับ
ผมบ่ได้มาเลย มีแต่น้องสาวผมมา
โอ้ เจ๊ยันยันนั่นบ่
ครับ
เสี่ยนนท์บอกว่าพระบิดาเพิ่นนอนอยู่โรงแรม
ผมนอนโรงแรมบ่ได้ ผมบ่ฮู้เรื่องเลย
โอ้
มันก็บอกเรื่องหยังนี่
เอาอาจารย์บ่ได้เบิ่งแมวล่าเพิ่นบ่เมื่อคืน
บ่ได้เบิ่ง ข้าจะนอนนอกจังว่า
บ่เห็นตลกใหม่บ่ครับ
บ่เห็น ได้ยินแต่ว่าอีหยัง ผมก็บ่ได้สนใจหรอก คือผมบ่ได้ใส่ใจ
มีอยู่ผู้หนึ่งตลกใหม่ครับ มานี่ มาเฮ็ดให้คนหัว คนเบิ่งแชร์อยู่ประมาณ 8,000 คนน่ะ อยู่จนฮอด 6 ทุ่มครับ แม่น เป็นประวัติการณ์แมวล่าเลยเด้
บ่อยู่ฮู้จักเพิ่นเด้
ครับ แต่สิ่งที่บ่คาดการณ์เกิดขึ้น เมียของตลกผู้เมื่อคืนนี่ครับ เพิ่นโทรมากลางรายการ
เมียสมองอยู่นี่
แม่นครับ
โอ้ย ขามันก็ย่านเมียตัวขา บักย่านเมีย
ไปดูถูกมันเด้อ
เพิ่นฮัก เพิ่นฮักครอบครัว
เออ
ครับ พอแต่
ไปหาดูถูกมันเด้
พอแต่บ่าวปอว่า เพิ่นเอิ้นกันเฮียเฮียนะ เจ้าหยังบ่
ครับ
ว่ามีสายมาซั่น เพิ่นโดด โอ้ เพิ่นโตนหั่น เพิ่นโตนหั่นมาถอดสิ้นกระโปรงได้ <laughs> ใส่ผ้า ใส่ผ้านำกับบ่ทัน
โอ้ โอ้ เป็นตาอยากหัวเนาะ
เป็นตาอยากหัวเนาะ
เป็นตาอยากหัวเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้ บางทีก็ซั่วได้ใจอีหลี ได้ใจอีหลี ได้ใจดีบ่แล้ว ได้ใจ บ่ ซั่วได้ใจ
โอ้ ผู้เมื่อคืนนี่คักอีหลีครับ เพิ่นได้มาหลายๆ สมัยเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้ย หลายๆ กว่าหมู่แม่นบ่ได้กินข้าว
ครับ
หลายรอบกว่าหมู่เลยว่าซั่น
ครับ 5 บาท 20 บาท
4 บาท 50 สตางค์
500 1,000 ก็ได้เด้
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงให้เสี่ยนนท์ฟังว่า โอ้ย เพิ่นฟังแหมมันเบิ่ง
ครับ
ว่าพอใจบ่
ครับ
สิพิจารณาว่าให้ผมมาเป็นมือมิกซ์เสี่ยนนท์บ่ เบิ่งซะก่อน
ครับ
อย่าเบิ่งเชื่อผู้อื่น
ครับ
ครับ ว่ามันขี้ร้ายอีหลีบ่ เอาฟังครับ ครับ ฟังครับ เชิญฟังลำ เอ้า สลา
คือม่วนได้เหรอครับ
ม่วนบ่ครับ
ม่วน ม่วน ป๊าด กลางแหลมใสกิ๊กเลย พุ้นน่ะ เบียดเป็นลูกเป็นลูกไปเลยพุ้นน่ะ เอาพัดได้เปิดอยู่
ก่อนอื่นเขาจะเพิ่งมาหัวหน้าวงกร
เอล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 มันบอกครับ
ครับก่อนจะฟังเพลงน้องปันปันครับเพราะว่าติดข้างเขาไว้อยู่
โอ้
เปิดเพลงหัวหน้าวงกร
จบ จบแบบที่น้องปันปันตี
เปิดเพิ่งมัวสำรวจกันของหัวหน้าวงกรเดี๋ยวจะสิบ่ให้เปิดเพลง
ครับ ที่สายโทรมากลางแมวล่าเมื่อคืนนี่เกิดจากเหตุผลอย่างตอนปุ๊กลุกตอนยายปวง หอมแก้มก็คือบ่เกิดปัญหาครับ เป็นย้อนประเด็นนี้ว่าที่ตอนปันปันที่ตอนแคนดี้ที่ตอนนั้นออกมาเราเพิ่นที่หอมแก้มเราก็คือสายต้องโทรมาสกัดเลยก่อนเป็นบ่
ครับคนเฮา
พี่น้องคาใจมองนี่
คนเฮานี่มีดวงอยู่แต่ว่าดวงมันผ่านไปแล้ว
ครับ
เสียดายครับเมื่อคืนนี่
สามหอมหมดเนาะ
ถ้ามันต่อไปอีกยังจะอีกสัก30หรือเศร้าที่จะคอยโทรมากกับบอก
ครับ อีกจาก2 นาทีก็ได้เด้เนาะ
ครับ2 นาทีก็ได้การอะไรก็ได้ยืนรับตา เสียดายครับเสียดายแต่ว่ากับปลื้มใจอยู่ที่เฮ็ดให้ FC กับทุกคนนี่อยู่ในวงนี่หัวเราะได้ผมก็ดีใจ
ครับ
ถึงผมจะห้องไห้ก็สร้างมันหรอกก็จังเป็นมวนนะโส หัวว่าบักกูจะตาย
เมียที่ขาด <laughs> เอาเนี่ยครับ
ตอนนี้เปิดเพลงให้เป็นไปนะครับผม
กับ บ่มีอย่างไรครับเมียแล้วก็ย่านผู้เป็นสามีเพิ่นเสียภาพโพจน์นะปกติเราเป็นคนเรียบร้อยเราเป็นคนไม่ค่อยปากนี่ครับ
ความ พอผมบอกเมียผมว่ามาเป็นพระเอก
ครับ
บอกมาเป็นพระเอกมันเสียเลยครับ
ครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านเราเป็นอย่างที่นี้แล้วก่อนที่เขาบ้านเราใส่เกือบขัดมันแล้วก็ใส่กางเกงล็อกในเสียล็อกในปอพวกนี้
ครับ ผมไปถอดหน้ากากออกเลยครับ
ครับ
เป็นคนรอเลย
เมียบ่รู้ได้ว่ามาแบบนี้ ครับ เอาพี่น้องนี่ก็คือเคลียร์ประเด็นคาใจครับ
ฟังเพลงครับ ครับ
ที่พี่น้องคาใจอยู่ว่า
ครับ
เป็นอย่างค่อยได้ตนหั่น
ผมเป็นยังครับ FC อย่าไปซีเรียสเรื่องผมเลยครับเด้อไอ้ที่มวนเก่าเดี๋ยวสิว่า
ครับ
FC แบบว่าลำบากใจโอ้จะเรื่องสี่ยังไงบ่ต้องลำบากใจครับ
ครับให้ผมลำบากผู้เดียวก็พอ
แต่ผมทำยุ่งเนี่ยตายอยู่ยังไม่รู้ละ
ฝากถึงซ้อน้ำด้วยครับเด้อบ่มีอย่างมีแต่มวลอย่างเดียวครับ เลี้ยงผู้เสียผู้สาวแล้วบ่มีแท้แน่นอน
ไม่ใช่ผู้บ่าว
มีแต่ผู้บ่าว เอาโอเคครับพี่น้องมาครับมือแรงครับสนาม
Test ทดสอบ
กีฬาบ้านแพงครับตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับมาบ่ได้บัตร
ทดสอบทดสอบ check check one one
ในกลุ่มปิดครับ 109 บาทเอาโอเคครับพี่น้อง ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับขอบคุณ
one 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 check one.
ครับ